สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDU Pack แพ็คความรู้พร้อมสู้สนามสอบครับ วันนี้อยู่กับพี่ทีมใน session ของ Subject and Verb Agreement ครับผมเรื่องนี้เราอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Subject and Verb Agreement นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องให้ความสำคัญพอสมควรในการทำข้อสอบนะครับ โดยเฉพาะพวก error identification นะครับเรื่องนี้จริงๆ มองเผินๆอาจจะมองเหมือนว่าง่าย ถูกไหมครับ ก็แค่จับประธานให้ตรงกับคำกริยา ประธานพหูพจน์ก็กริยาก็ใช้รูปพหูพจน์แค่นั้นใช่ไหม จริงๆ แล้วเรามีอะไรอีกมากมายที่ต้องเก็บรายละเอียดครับผม มาดูกันดีกว่า แต่เรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ คือ singularity and plurality of the subject ก็คือความเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ของประธานนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้น้องๆคงรู้กันเนาะ ประธานเอกพจน์ก็ใช้กริยาเอกพจน์นะครับ เช่นประธานที่เป็น he, she, it หรือประธานคนเดียวก็ใช้ verb be ที่เป็น is, was หรือ verb have ที่เป็น has verb do ที่เป็น does แล้วก็ verb ที่เป็นลงท้ายด้วย s หรือ es นั่นเองครับ ส่วนประธานที่เป็นพหูพจน์อย่าง we, they, I, you ก็ใช้ verb ที่เป็นพหูพจน์นะครับ พวก are พวก were พวก have พวก do จะมี I ที่เป็นกรณีพิเศษเวลาใช้ verb be นะครับ ในรูป present เขาก็จะมีรูปของตัวเองเนาะคือ am ส่วนรูป past ก็จะไปยืม was ใช้กับเอกพจน์ด้วยเหตุผลบางประการนะครับอันนี้ก็เป็นกฎเบื้องต้นที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็หลังจากนี้จะมีประธานบางกลุ่มที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพื่อที่จะไม่ได้เข้าใจผิดและใช้กริยาผิดนะครับ กลุ่มที่ว่ากลุ่มแรกก็คือ 1 คือ collective nouns ครับผม collective nouns หรือคำนามรวมกลุ่มเนี่ยเป็นคำนามที่สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบจะเริ่มงงแล้วนะครับ collective nouns เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งประธานที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ ขึ้นอยู่กับว่าบริบทนั้นต้องการจะสื่อแบบไหนครับ ถ้าว่า collective nouns นั้นเป็นเอกพจน์ แสดงว่าเป็นการมอง noun กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ ให้นึกถึงเหมือนดินสอหลายแท่งแล้วก็มัดรวมกันไว้ครับ เรามองเป็นก้อนก้อนเดียว แม้ข้างในจะมีmember หลาย ๆ อันก็ตามนะครับ ขณะเดียวกัน collective nouns ก็สามารถมองเป็นรูปพหูพจน์ได้ ถ้าเรามองแบบ individual คือมองแยกไปเลยเป็นคนเป็นชิ้นเป็นอัน ถึงจะอยู่รวมกันแต่เรามองเป็นแยกเจาะลงไปทีละคนทีละคนทีละชิ้นทีละชิ้นเป็นต้นนะครับ ซึ่ง collective nouns ก็มีหลายตัวนะครับ ในตารางที่พี่ยกมาให้นั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีอีกมากมายข้างนอกที่ให้น้องๆไปค้นหาและเรียนรู้นะครับ ในนี้ที่พี่มีให้ก็มี audience มี crew มี gang มี panel มี class มี crowd มี government มี staff มี committee มี band มี group team company family mob troop jury cabinet fleet และ choir นะครับ พวกนี้จะเป็น collective nouns ที่สามารถใช้ได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะครับ เช่น audience นะครับ audience หรือผู้ชม เวลาใช้ verb เอกพจน์เราจะมอง audience เป็นเหมือนทั้ง hall รวมกันนะครับ มอง audience เป็นกลุ่มก้อนว่ากลุ่มนี้คือกลุ่ม audience มองเป็นก้อนเดียวชิ้นเดียวไปเลย ในขณะเดียวกัน audience ก็เป็นพหูพจน์ได้ถ้าเรามองเป็นผู้ชมรายบุคคลที่มาเยอะแยะไปหมดนะครับ เช่นสมมติเราบอกว่า there are a lot of audience ก็จะหมายถึงว่าเราเจาะเรียงคนว่าเออวันนี้ผู้ชมที่แบบเป็นรายบุคคลเนี่ยมาเยอะมากๆ แสดงถึงความมากมายของตัว individual audience นั่นเองนะครับอันนี้แค่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มถัดไปคือ indefinite pronouns หรือสรรพนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ พวกสรรพนามที่ไม่เฉพาะเจาะจงทั้งหลายแหล่จะใช้คำกริยาที่เป็นคำกริยาพหูพจน์นะครับ ซึ่งเราจะมี all มี both มี few หรือ a few มี many มี several มี some แล้วมี others ครับผม เรามาดูตัวอย่างประโยคกันครับ All attend the weekly team meetings without fail แต่เห็นว่า all ตัวนี้เป็นทำหน้าที่เป็นสรรพนามเพราะว่าไม่มีคำนามตามหลังนะครับ จึงไม่ได้เป็น modifier เนาะนะครับ all ในที่นี้หมายถึงทุกคนนะครับ เป็นเหมือนอาจจะออกแนว common sense นิดนึงที่เราต้องรู้ว่า all ที่สามารถ attend team meetings ได้ก็น่าจะเป็นบุคคลเนาะก็เป็นทุกคนที่มาเข้าร่วม team meetings โดยที่ไม่ได้มีใครหายไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับ ข้อ 2 Some prefer to work individually while others thrive in collaborative projects นะครับ some กับ others ตรงนี้เราก็ไม่มีคำนามตามหลังเพราะว่าเป็น pronoun นะครับ แต่ก็รู้ว่าเป็นบุคคลเหมือนกันเพราะว่ามีการทำงานเกิดขึ้นเนาะก็จะบอกว่าบางคน prefer ที่จะทำงานแบบเดี่ยวๆ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งจะเขาเรียกว่าไงมีความสนใจในงานกลุ่มมากกว่านั่นเองนะครับอันที่ 3 Both are currently working on a special project that requires their expertise นะครับทั้งคู่กำลังทำงานในโปรเจกต์ที่จำเป็นต้องใช้ความสามารถพิเศษในด้านของพวกเขานั่นเองนะครับคำพวกนี้ก็จะเป็นคำที่ต้องใช้ plural ตลอด เพราะว่าเป็นคำที่แสดงถึงความมีหลายคนมีหลายสิ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็มี singular indefinite pronouns เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เป็นกลุ่มของ plural indefinite pronouns รอบนี้เป็นกลุ่มของ singular คือเดี่ยวๆนะครับ เรามี every, any, some, no, each, each of, many a กับ either of นะครับ คำว่า some จริงๆ เมื่อกี้เราเห็นมาในของ plural แล้วเนาะ some สามารถอยู่ได้กับทั้ง plural และ singular นะครับ แต่ some ที่ใช้กับ singular ส่วนมากจะตามด้วยคำว่า one หรือ body นะครับ แต่เป็น someone หรือ somebody เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันจะแสดงถึงความเป็นเอกพจน์ขึ้นมา มาดูตัวประโยคตัวอย่างครับ ข้อ 1 Every day she practices the piano to improve her skills. ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับคำว่า every เนี่ยเป็นคำที่อันตรายมาก เพราะทุกคนจะคิดว่า every คือมันทุกๆ ก็น่าจะแสดงความเยอะหรือเปล่า ก็น่าจะเป็น plural ไหม จริงๆ การใช้ every จะจัดอยู่ในกลุ่ม singular นะครับ ไม่ว่าจะตามด้วยอะไรก็ตาม everyone everybody ก็ต้องใช้ verb singular นะครับ Everyone has their own books อะไรแบบนี้นะครับ ใช้ have ไม่ได้นะครับ every day, every night, every month ก็เช่นกันนะครับ ข้อที่ 2 ครับ Many a student struggles with time management. คำว่า many a เนี่ยน้องๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ คือจริงๆ เป็นคำที่ค่อนข้างเก่าแล้วแหละ อาจจะเจอได้เฉพาะงานเขียนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า many a จะมีความหมายเท่ากับ many ตามด้วยนามพหูพจน์ครับผม Many a student จะมีความหมายเท่ากับ many students นะครับ แต่ว่าคำกริยาที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ many a student จะต้องตามด้วย struggles ก็คือ verb ที่เป็นรูปเอกพจน์ในขณะที่ many students จะต้องตามด้วย verb ที่เป็นพหูพจน์ไม่มี s นะครับข้อที่ 3 ครับ Someone usually walks into this room นะครับ someone ตามที่บอกไปว่า some ที่เป็นเอกพจน์จะต้องตามด้วย one หรือ body นะครับ กลุ่มต่อไปครับ จะเป็นกลุ่มที่อาจจะสับสนและอาจต้องใช้ความจำนิดนึง มันคือ expressions พิเศษครับ ที่ตัว verb จะ agree กับ subject in the front หรือประธานตัวหน้านะครับ ในประโยคแบบนี้เราจะเห็นประธานเหมือนโผล่มา 2 ตัวนะครับ คือตัวหน้ากับตัวหลัง ในกลุ่มนี้คำกริยาจะ agree ตามประธานตัวหน้าครับ ซึ่งคำพวกนี้ได้แก่ with, as well as, together with, along with, including, excluding, but, except แล้วก็ like ครับผม ดูประโยคตัวอย่างกันครับ Jason, as well as his mother, really likes theatrical plays. Verb ในข้อนี้ก็คือคำว่า like นั่นเองนะครับ ก็คือชอบเนาะ ซึ่งประธานในข้อนี้จะเห็นว่ามี Jason แล้วก็มี his mother ถูกไหมครับ แต่เราเชื่อมด้วยคำว่า as well as ดังนั้นคำว่า like จะต้อง agree กับประธานตัวหน้า ซึ่งก็คือ Jason นะครับ เพราะฉะนั้น Jason เป็นประธานเอกพจน์ like จึงต้องเติม s แม้จะมาสองคนกับแม่ครับ แต่เราก็จะโฟกัสแค่ Jason คนเดียว เพราะฉะนั้น like ก็จะเติม s นั่นเองนะครับ ประโยคที่ 2 ครับ Peter, along with some classmates, prefers to walk to school. Peter รวมถึงเพื่อนร่วมชั้นบางคน prefer ก็คือชอบหรือโปรดปรานหรือเลือกที่จะนะครับ เลือกที่จะเดินไปโรงเรียนนะครับ ประธานข้อนี้เหมือนกันครับ มีสองตำแหน่งเนาะ มีปีเตอร์แล้วก็มี classmates ของเขานะครับ ซึ่งเราใช้คำว่า along with เป็นตัวเชื่อม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องโฟกัสที่ประธานตัวหน้านะครับ ไม่ว่าปีเตอร์กับเพื่อนอีกมากมายก็ตามจะมีกี่คนก็ตามเขา prefer จะต้องเป็นรูปเอกพจน์เพื่อ agree กับปีเตอร์ครับผม เพราะฉะนั้น Peter prefers นะครับ prefer ต้องเติม s ตาม Peter นั่นเอง ไม่สน some classmates ข้างหลังนะครับ ประโยคที่ 3 ครับ Team members but their coach hardly hang out on weekends. สมาชิกในทีมเนี่ยยกเว้นโค้ชของเขานะครับแทบไม่ได้เที่ยวกันไม่ได้ hang out พบปะสังสรรค์กันเลยในช่วงวันหยุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ประธานก็มี team members กับ their coach ถูกไหมครับ และ hang out agree ตามประธานตัวหน้าก็คือ team members มัน hang out จะไม่เติม s นะครับทีนี้กลุ่มนี้ agree กับตำแหน่งข้างหน้าไปแล้ว เรายังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็คือกลุ่มที่ agree กับตำแหน่งประธานตัวหลังนะครับบอกแล้วกลุ่มนี้ต้องใช้ความจำนิดนึงนะครับ แต่ว่าคำที่ต้องจำจะน้อยกว่ากลุ่มเมื่อกี้หน่อยเพราะน่าจำกลุ่มที่อิงตามประธานตัวหลังได้ ก็ตัวที่เหลือก็จัดอยู่ในกลุ่มประธานตัวหน้าได้เลย ก็จะง่ายกว่านะครับ กลุ่มที่อยู่ใน agree กับประธานตัวหลังก็มี either or หรือ either or นะครับ ออกเสียงได้สองเสียงไม่ว่ากัน neither nor or not only but also นะครับอ่ะมาดูประโยคตัวอย่างครับ Either he or his friends have to work on this project. Either or ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะไม่เขาก็เพื่อนของเขาเนี่ยที่จะต้องมาทำงานในโปรเจกต์นี้ไม่งั้นจะไม่เสร็จนะครับอ่ะประธานก็คือจะมี he กับ his friends ถูกไหมครับ กลุ่มเมื่อกี้เราจะโฟกัสที่ประธานตัวหน้า แต่กลุ่มนี้เราโฟกัสที่ประธานตัวหลัง เพราะฉะนั้น have to จะต้อง agree กับ his friends นะครับ his friends เป็นพหูพจน์ ดังนั้น have to จึงเป็นรูปพหูพจน์ไปด้วยนั่นเองครับประโยคที่สองครับ Not only Sarah but also I am going to the mall today. ประโยคนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ถ้าเรามองผ่านๆแต่ตามโครงสร้างนี่ถูกนะครับอ่ะเรามีประธานสองตัวคือ Sarah กับ I นะครับ อย่างที่บอกว่ากลุ่มนี้ต้อง agree กับประธานตัวหลัง เพราะฉะนั้น I ก็ต้องใช้กับ am นั่นเองนะครับ เราไม่สน Sarah ครับ ถึงจะแปลกไปนิดนึงที่ Sarah but also I แล้วใช้ am แต่ grammatically correct นะครับอ่ะประโยคสุดท้ายครับ Neither the students nor the teacher has to take responsibility for the accident. Neither nor จะตรงข้ามกับ either or ครับ either or ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง neither nor คือไม่ทั้งคู่ ไม่เอาทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ทั้งนักเรียนและคุณครูที่ต้องมารับผิดชอบเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ก็คือไม่มีใครต้องมารับผิดชอบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือครูนั่นเองนะครับ ประธานมีสองตัวเหมือนเดิมครับ มี the students กับ the teacher เนาะซึ่งอย่าลืมว่ากลุ่มนี้ agree กับประธานตัวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีนักเรียนมากมายแค่ไหนก็ตาม เราสนแค่ the teacher ข้างหลังครับ จึงใช้ has to ให้ agree กับความเป็นเอกพจน์ของ the teacher คนเดียวนั่นเอง ไปดูกลุ่มต่อไปกันครับ กลุ่มต่อไปคือ quantifiers quantifiers ก็คือคำที่ใส่นำหน้าเพื่อขยายคำนามนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ แบบ adjectives ก็เป็นหนึ่งใน quantifiers นะครับ articles ก็เป็นหนึ่งใน quantifiers เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับ quantifiers เนี่ยมีกฎอยู่ว่าถ้าตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ ก็ใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ ถ้าตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ ก็ใช้ verb ที่เป็นพหูพจน์เป็นยังไงมาดูตัวอย่างครับ จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งพี่จะใช้คำ quantifiers ที่เหมือนกัน แค่เปลี่ยนประธาน แต่กริยาก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ มาดูคู่แรกครับ Most of the students are in a school assembly กับ most of the water in the glass was spilled onto the table ใช้ most of เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ most of ตัวหน้าใช้กับ students ที่เป็นประธานพหูพจน์ ดังนั้น verb ที่ใช้ก็เป็น verb พหูพจน์นั่นคือ are นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านขวา most of the water water เป็นนามนับไม่ได้ จึงต้องจัดเข้า singular เป็นประธานเอกพจน์นะครับ เพราะฉะนั้น was spilled ก็เลยเป็นรูปเอกพจน์ตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ดูคู่ที่สองกันครับ Lots of children were playing in the playground with their parents กับ lots of sugar was added to the cake batter for sweetness นะครับแต่ว่า lots of เหมือนกัน แต่ทางด้านซ้ายมือใช้กับ children ที่เป็นคำนามพหูพจน์ดังนั้นจึงใช้ were playing ที่เป็นพหูพจน์เหมือนกันขณะเดียวกัน lots of sugar เป็นเอกพจน์ถูกไหมครับ น้ำตาลเป็นนามนับไม่ได้ ดังนั้นก็ใช้กับ was added ที่เป็นคำกริยาเอกพจน์เหมือนกันนั่นเองครับ คู่ที่ 3 ครับ Two thirds of the team members have already submitted their reports กับ two thirds of the coffee in the pot has been consumed ใช้ two thirds of คือ 2 ใน 3 นั่นเองนะครับ 2 ใน 3 ของ team members กับ 2 ใน 3 กับของกาแฟนะครับ จะเห็นว่ามีการใช้ต่างกันเนาะ team members เป็นพหูพจน์ ดังนั้นจึงใช้ have submitted ที่เป็นรูปพหูพจน์ ส่วน coffee เป็นนามนับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเอกพจน์ จึงใช้ has been consumed ที่เป็นรูปเอกพจน์เช่นเดียวกันครับ ต่อไปจะเป็นกรุ๊ปที่ค่อนข้างพิเศษอีกกรุ๊ปหนึ่งครับ คือกรุ๊ปที่เรียกว่า plural subject singular idea มันเป็นกรุ๊ปที่หน้าตาจะเหมือนประธานพหูพจน์ครับ หน้าตาดูพหูพจน์เหมือนมีเยอะ แต่ใจความมันจะเป็นเอกพจน์ <laughs> อ่ะตรงนี้จะเริ่มงงแหละ พี่แล้วจะดูออกได้ยังไง อันนี้ก็ต้องใช้บริบทช่วยครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนช่วยได้จริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าตัวประโยคหรือตัวบริบทจะสื่ออะไรแบบไหนออกมานะครับอ่ะมาดูแบบแรกครับ แบบแรกคือ several things together as an item หลายๆสิ่งครับ แต่อยู่รวมกันเป็น item เป็นสิ่งของชิ้นเดียว เช่น eggs and bacon is my favorite breakfast Eggs and bacon นะครับ ไข่ดาวกับเบคอนนี่มันก็จริงๆมันก็เป็นอันอย่างคนละอย่างเนาะแต่ในนี้เรามองใช้เป็นเอกพจน์ก็เพราะว่าเราจัดรวมกันเป็นจานเดียว มองเป็นเมนูเมนูเดียวครับ Eggs and bacon คือเมนูไข่ดาวกับเบคอนไปเลย มองเป็น dish dish หนึ่งจึงใช้เป็นกริยาเอกพจน์นะครับแต่ถามว่ามีการมองเป็นพหูพจน์ได้ไหมได้นะครับ Eggs and bacon in this shop are expensive แบบนี้ได้ครับ Eggs and bacon in this shop are expensive ราคาไข่ดาวราคาเบคอนในร้านนี้แพงมาก อันนี้คือเรามองเป็น individual items มองราคาแยกกัน ก็จะมองเป็นพหูพจน์นะครับต่อไปคือหมวด subjects or fields of study ครับ พวกรายวิชาหรือศาสตร์ทั้งหลายนะครับ มันจะมีศาสตร์บางตัวที่ลงท้ายด้วย s เนาะ ซึ่งให้น้องๆจำไว้เลยว่ามันจะต้องนับเป็นเอกพจน์ ไม่ว่าจะมี s ก็ตามนะครับ อย่างประโยคตัวอย่างครับ Mathematics, according to my classmates, is not a favorite subject of our class. วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เวลาเขียนแบบภาษาอังกฤษใช้ mathematics ซึ่งต้องมี s ตามหลังนะครับ ซึ่งถึงจะมี s อย่างนี้ก็ตาม ก็ยังใช้ verb ที่เป็น is นะครับ ต้องเป็น verb ที่เป็นเอกพจน์ เพราะเรามองเป็นศาสตร์ศาสตร์เดียว ไม่ว่าจะมีกี่แขนงย่อยภายในนั้นก็ตามนะครับ หนึ่งเรื่องที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการสะกดของคำว่า favorite นะครับน้องๆไม่ต้องกลัวไปว่าเออพี่มี u งอกมาจากไหน แล้วผมเขียนไม่มี u นี่ผิดไหม ไม่ผิดนะครับ สิ่งในโลกนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า British English กับ American English นะครับ favorite ที่พี่ใช้เป็น British English ก็จะมี u นะครับ ส่วนตัวที่ไม่มีคือเป็น American ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มันเป็นการเขียนและการใช้คำที่หลากหลายและแตกต่างกันไป ซึ่งน้องๆอาจจะได้เรียนรู้ในอนาคตครับผมอ่ะมาดูหมวดที่3กันเลยครับ หมวดที่ 3 คือ diseases คือพวกโรคภัยไข้เจ็บบางประเภทนะครับ โรคภัยไข้เจ็บบางประเภทเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนพหูพจน์ แต่ก็ยังเป็นเอกพจน์อยู่ เช่น diabetes is a chronic medical condition characterized by elevated levels of glucose or sugar in the blood. Diabetes คือโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งไม่มีการสะกดแบบ diabetes เฉยๆนะครับ ต้องเป็น diabetes ต้องมี s ตามหลังเสมอนะครับ กับอีกอันที่พี่จำได้รู้สึกจะเป็น measles นะครับ อันนี้ก็เป็นโรคเหมือนกัน แล้วก็มี s ตามหลัง ซึ่งต้องมองเป็นเอกพจน์นะครับ มันเป็นชื่อของมันนะครับ ต่อไปครับคือ some city and country names เมืองหรือประเทศบางประเทศบางเมืองก็จะมีความหน้าตาเหมือนพหูพจน์ แต่ต้องมองเป็นเอกพจน์เพราะมันเป็นประเทศประเทศเดียว เมืองเมืองเดียวนะครับ เช่น The Philippines is an archipelago in Southeast Asia known for its stunning beaches, rich cultural heritage, and vibrant cities like Manila นะครับ The Philippines คือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ประเทศเขาเป็นหมู่เกาะนะครับ เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษจึงกลายเป็น The Philippines แต่ก็ยังมองเป็นเอกพจน์อยู่ดีนะครับ เราไม่ได้มองแยกเกาะเขาเป็น individual เพราะเขาจับกันเป็นประเทศเนาะเราเลยจับแยกเขาก็ไม่ได้นะครับ เราต้องมองเป็นก้อนก้อนเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมวด titles ครับ พวกชื่อทั้งหลายแหละ ชื่อหนัง ชื่อหนังสืออะไรแบบนี้ ด้วยความที่มันเป็นชื่อเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มองจับแยกเป็นพหูพจน์ใดๆเลยนะครับ อย่าง Goldilocks and the Three Bears is my sister's favorite bedtime story นะครับ Goldilocks and the Three Bears แต่ว่าก็มีทั้ง Goldilocks แล้วก็มี 3 ตัวเนาะรวมกันจะเป็น4คนมันก็ดูพหูพจน์ แต่เพราะมันเป็นชื่อเรื่องเป็นชื่อนิทานจึงต้องจับกลุ่มไว้เป็นก้อนเดียวกันนะครับ อีกอันก็เรามองเป็นเรื่อง Star Wars นะครับ Star Wars ก็ Wars ก็เติม S เนาะก็อาจจะมีหลายศึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรามองเป็นชื่อหนังเรื่องหนึ่ง หรือซีรีส์หนึ่งนะครับ เราต้องมองอันนั้นเป็นเอกพจน์ แม้มันจะมี S ก็ตามนั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายก็คือ sums of money, duration or distance การมองจำนวนเงิน ระยะเวลาหรือระยะทางเป็นตัวระยะแบบมองเป็นก้อนนะครับ อย่างประโยคตัวอย่างครับ 2 hours is not enough to finish this assignment. 2 ชั่วโมงอาจารย์ทำงานนี้เสร็จไม่ทันหรอกครับ เรามอง2ชั่วโมงนี้ไม่ได้มองแยกเป็นชั่วโมงแรกกับชั่วโมงสองเรามองเป็นก้อนระยะเวลาก้อนหนึ่งของ2ชั่วโมง เนี่ยแถบบาร์เนี่ยคือแถบ2ชั่วโมง แถบเนี้ยมันใช้ทำงานไม่พอ เป็นต้นนะครับ มันคือการมองสิ่งที่เป็นพหูพจน์เป็นไอเดียเดียว เป็นไอเดียที่เป็นเอกพจน์นั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้ความเข้าใจบริบทค่อนข้างสูง เพราะว่าเราก็ไม่อาจคาดเดาได้100%ว่าผู้เขียนกำลังพยายามจะสื่อแบบไหนนะครับเราก็ต้องอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ the ตามด้วย adjective นะครับ อันนี้น้องๆอาจจะเคยทราบกันมาแล้วบ้างนะครับ the ตามด้วย adjective จะมีความหมายเท่ากับการเป็น community community หนึ่งครับ เป็นสังคมสังคมหนึ่งมองเป็นก้อนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้คำกริยาที่เป็นพหูพจน์นะครับมองเหมือนเขาเรียกว่าไงใช้เป็นมองเป็นหมู่คน มองเป็นหมู่สิ่งของอะไรแบบนั้นนะครับ เราจะมองเป็นแบบเป็นกลุ่มประชากรใหญ่ ๆ จึงเป็นพหูพจน์นะครับ ค่อนข้าง contradict กับข้ออื่นที่มองเป็นก้อนแล้วต้องเป็นเอกพจน์ แต่อันนี้จะมองเหมือนเป็น community ที่มีผู้คนมากมาย อันนี้จะมองค่อนข้างระดับเป็น individual ก็เลยจะเป็นพหูพจน์ครับ ตัวอย่างครับ The poor in this country face many challenges. The poor ก็คือคนจนทั้งหลายนะครับ คนจนทั้งหลายในประเทศนี้ต้องเผชิญหน้ากับ challenge ก็คือแบบว่าสิ่งที่ ตัวอย่างครับ The poor in this country face many challenges. ประชากรคนจนนะครับ the poor คือประชากร ประชากรคนจนในประเทศนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับความท้าทายหลาย ๆ อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความไม่สะดวกสบายไม่นู่นนี่นั่นนะครับแบบว่าทรัพยากรไม่เพียงพอที่ไม่มีที่พักอาศัยใด ๆ ก็ตามนะครับประโยคที่สองครับ The homeless in our city need assistance. เหมือนเดิมครับ homeless ก็เป็น adjective นะครับ เติม the เข้าไปเป็น the homeless เป็นประชากรคนไร้บ้านนะครับ คนไร้บ้านในเมืองของเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เป็นต้นนะครับเรามองเป็น community มองเป็นคนบุคคลหลากหลายที่อยู่ในกลุ่มประชากรนี้ จึงต้องใช้รูปพหูพจน์นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาของ exercise นะครับ จริงๆ แล้ว exercise ในข้อสอบเนี่ยจะออกมาแนวเป็น error identification มากกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เป็นชีตลองฝึกหัดทำก่อน ก็เลยอยากให้น้องๆ ได้ลองทำเป็นแนว true or false นะครับ ซึ่งน้องๆ สามารถกด pause วิดีโอของพี่เพื่อไปลองทำเองกันก่อนได้เลย ฝึก skill กันสังเกตว่าประโยคไหนถูกหรือผิดกันแน่นะครับน้องๆ สามารถ pause วิดีโอ เพื่อลองไปลองทำเองก่อนได้เลยครับ แล้วเรากลับมาเฉลยพร้อมกัน อ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันพร้อมกับเฉลยกันดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งครับ Every student has to complete assignments on time. ประธานข้อนี้คือ student ถูกไหมครับ แต่ว่าเป็น every student และ verb ของเราคือ has to complete นะครับ ข้อนี้คิดว่าถูกไหมเอ่ยคำตอบก็คือถูกต้องครับ every student เนาะอยู่ในกลุ่มของ singular indefinite pronoun นะครับและ every student ใช้กับ has to เป็นเอกพจน์ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะข้อ 2 ครับ Each person have their own unique perspective on the matter. แต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปบนเรื่องนี้นะครับ Each person ก็คือประธานของเรา have คือ verb คิดว่าข้อนี้ถูกหรือยังครับ ข้อนี้จริงๆก็คือ false นะครับ เพราะ each เหมือนเดิมครับเป็น singular indefinite pronoun เพราะฉะนั้น each person จึงต้องเป็น has นะครับ ต้องเป็น verb singular นั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 ครับ Some people prefer tea while others enjoy coffee. บางคนก็ชอบชา ในขณะเดียวกันบางคนก็ชอบกาแฟนะครับ คิดว่าข้อนี้ถูกหรือยังเอ่ย ประธานของเราคือ people เนาะเป็น some people ด้วยนะครับ verb ของเราคือ prefer แล้วเราก็มีครึ่งหลังด้วยนะครับ เรามี others กับ enjoy ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเช็คทั้งครึ่งหน้าครึ่งหลังให้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ถูกไหมนะคำตอบคือ ถูกต้องครับ some people ก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้วเนาะ ก็ใช้ prefer กับ others ก็เป็นพหูพจน์เนาะ เป็น plural indefinite pronouns ก็ใช้ enjoy ถูกต้องแล้วนั่นเองครับ อ่ะข้อที่ 4 ครับ Many a student finds mathematics challenging. Many a students อย่าลืมมีค่าเท่ากับ many students เนาะ แต่ว่าอันนี้ใช้ many a เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็ค verb ดีๆนะครับ Many a student คือประธานใช้กับ finds แบบที่เป็นเอกพจน์ ถูกแล้วไหมนะ เฉลยก็คือ ถูกต้องแล้วครับ อยู่ในกลุ่มของ singular indefinite pronoun นะครับ อ่ะ ข้อ 5 ครับ All participants should be present for the meeting. ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านจะต้องอยู่ในการประชุมนะครับ ประธานของเราคือ participants แต่ไม่ธรรมดาครับ all participants ด้วยเนาะซึ่งอาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ จริงๆ ข้อนี้น้องสังเกตอะไรไหมครับ ข้อนี้ อ่ะข้อนี้มี should เป็น modal verb modal verb จะแหกกฎทุกอย่างของการ <laughs> โฟกัสประธานและกริยาครับ เพราะ modal verb ตามด้วย verb infinitive อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมี modal verb ยังไง should be present ก็ต้องถูกนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องคิดมากเพราะข้างหน้าจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ไม่สนครับ should ตามด้วย infinitive เท่านั้น นั่นเองนะครับอ่ะดูข้อ 6 ครับ Either Tony or his sisters was behind this plan. ไม่โทนี่ก็พี่แก๊งพี่สาวเขาแหละที่อยู่เบื้องหลังแผนนี้นะครับประธานของเรามีเหมือนจะมีสองคนหรือสองกลุ่มนะครับ มีโทนี่กับ his sisters เนาะแต่ว่าข้อนี้เราใช้ either or เป็นตัวเชื่อม จะไปทางไหนนะแล้ว verb ใช้ was คิดว่าถูกไหมครับน้องๆคำตอบก็คือ false นะครับ ผิดครับผม กลุ่ม either or ในกลุ่มไหนเอ่ย โฟกัสประธานตัวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องโฟกัสที่ his sisters ซึ่งเป็นพหูพจน์นั้นจริงๆต้องเป็น either Tony or his sisters were behind this plan นะครับต่อไปข้อ 7 ครับ Neither the manager nor the employees were informed about the changes. เป็นประธาน 2 กลุ่มเหมือนเดิมมี the manager กับ the employees นะครับ มีตัวเชื่อมคือ neither nor แล้วก็มี verb เป็น were informed ถ้าข้อ 6 ทำถูก ข้อนี้เราก็น่าจะดูออกได้ง่ายครับ ซึ่งข้อนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะครับ โฟกัสที่ประธานตัวหลังซึ่งคือ the employees นะครับ คือพนักงานทั้งหลายมีหลายคน เป็นพหูพจน์จึงใช้ were informed ถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 8 ครับ Many a writer have struggled with writer's block at some point. นักเขียนหลายคนก็ต้องแบบมีmood การเขียนที่ตันบ้างสักจุดหนึ่งแหละ เขียนไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับ Many a writer จริงๆ เราทำ many a student ไปแล้วในข้อ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ทำถูก ข้อ 8 ก็น่าจะทำถูก Many a writer ใช้ have struggled ถูกไหมครับน้องๆคำตอบก็คือ false นะครับ Many a writer ต้องใช้ has struggled นะครับ ใช้ has ที่เป็นรูปเอกพจน์เนาะอ่ะข้อ 9 ครับ All the members of the team were recognized for their contributions. สมาชิกในทีมทุกๆ คนเลยได้รับการ recognize ต่อไปข้อ 9 ครับ All the members of the team were recognized for their contributions. สมาชิกในทีมทุกๆ คนมีคนรู้มีคนดูออกว่าเคยมีการ contributions คือมีการแบบว่ามาช่วยสมทบ มีการช่วยดำเนินช่วยอะไรแบบนี้นะครับสมาชิกในทีม were recognized คิดว่าถูกแล้วไหมครับ All the members were recognized ข้อนี้ก็คือ ถูกต้องแล้วนะครับ สมาชิกทุกคนมีการใช้คำว่า all ก็เป็น plural เนาะนะครับ เพราะฉะนั้น plural ใช้กับ were ที่เป็น verb plural ก็ถูกแล้วนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อ 10 The professor's book along with some other books were left on the table. หนังสือของศาสตราจารย์รวมถึงหนังสืออื่นๆด้วยบางเล่มถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะนะครับ ข้อนี้ถูกไหมเอ่ย ประธานเรามี the professor's book เนาะ แล้วก็มี some other books เชื่อมด้วย along with แล้วก็มี were left เป็น verb ของเรา คิดว่าถูกไหมครับข้อนี้ เฉลยก็คือผิดครับผมกลุ่มนี้ต้องโฟกัสประธานตัวหน้าหรือตัวหลัง ตัวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องดูที่ the professor's book ซึ่งเป็นเอกพจน์ ดังนั้นจริงๆต้องเป็น was left on the table นะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ กับ session subject and verb agreement ไม่ง่ายไม่ยากไปใช่ไหม <laughs> ถ้ายังไงถ้ามีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง EDU Pack แพ็กความรู้พร้อมสู้ทุกสนามสอบนะครับ ในวันนี้ก็พี่ทีมขอให้น้องๆทุกคนสามารถทำข้อสอบได้อย่างลุล่วง แล้วก็ได้สามารถทบทวนความรู้ทุกอย่างที่มีก่อนนำเข้าข้อสอบ ก่อนนำเข้าห้องสอบสิอะไร มาเริ่มหน้านี้อีกรอบเพื่อที่จะได้ต่อหน้าถัดไปนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับ session subject and verb agreement ของวันนี้นะครับ พี่ทีมหวังว่ามันคงจะไม่ยากเกินไปสำหรับน้องๆนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความจำค่อนข้างเยอะนิดนึงและอาจจะต้องใช้การสังเกตบริบทรอบข้างด้วยในบางหัวข้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น EDU Pack แพ็คความรู้พร้อมสู้ทุกสนามสอบก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับในการทำข้อสอบ ขอให้มีการทบทวนความรู้แบบเตรียมพร้อมให้เต็มที่นะครับก่อนที่จะเข้าห้องสอบ แล้วก็มีสมาธิอยู่กับตัวเยอะๆนะครับ วันนี้พี่ทีมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ